โอ้โหคุณพูดถึงมันอยู่ อืม มันเลย
ตัวนี้ชื่ออะไร ชื่อ
งางอนหูหายครับ
อืมดีเลย
อืม อืม จะหากินอยู่นะ
เราน่าจะถอยตั้งหน่อยแล้วมั้งสงสัย
เห็นเราแล้วเนี่ย
นี่แหละฮะคุมเข้าไว้แบบนี้นะ ถ้าเราขยับนะ ถอยนิดนึง ก็ถอยหน่อย
เราถอยกันนิดนึงป่ะ
ถอยหน่อยถอยหน่อย
เราถอยกันหน่อยครับถอยอีกครับ
ถอยตัวเอง
เขาไม่กล้ามาครับถอย
ถอยหน่อยถอยหน่อย